ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนสีเหล็กนะครับ ตัว จันทันนะครับ ตะเข้สัน ตะเข้รางนะครับ อกไก่นะครับ แล้วก็เสาดั้งนะครับ ให้เป็น สีที่เราต้องการนะครับ เพื่อเวลาที่เราจำแนกชิ้นส่วนของ โครงหลังคาเนี่ย เราจะสามารถ จำแนกได้ง่ายนะครับ เห็นได้ง่ายนะครับก็คือสรุปก็คือเดี๋ยวเราจะ ทำให้สีมันต่างกันนะครับ ในแต่ละชิ้นส่วนนะ ก็อย่างเช่น ตัว จันทันนะครับ ตัวตะเข้สัน ตัวตะเข้รางอกไก่ก็อาจจะเป็นสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตัว เสาดั้งนะครับ ก็อาจจะเป็นสีหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปจากนั้นอีกเราจะมาใส่ตัวแปรกันก็จะให้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ เวลาเรามองภาพ สามมิติในแบบเนี่ยเราจะได้ สามารถมองได้ง่ายนะครับ โอเค วิธีการนะครับ วิธีการ ก็คือ เราจะเลือกเหล็กนะครับ เราจะเลือกเหล็กก่อนก็คือ เราจะเลือกเหล็กจันทันนะครับ เราจะเอาจันทันก่อนก็คลิกที่จันทันนะ คลิกขวานะครับ เลือกที่จันทันท่อนใดท่อนหนึ่งก็ได้นะครับ แล้วก็คลิกขวา หลังจากนั้นเลือกนะครับ select all instance นะครับ visible in view นะครับ มันก็จะเป็นการเลือก ชิ้นส่วนประเภทเดียวกันนะครับ ที่เป็น family เดียวกันเนี่ยทั้งหมดเท่าที่เห็นใน มุมมองนี้นะครับ ให้กับเราทั้งหมดเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะไปปรับนะครับตัววัสดุนะครับ หรือว่าสีของเขานะ ก็จาก ตรง property window นะครับ ตรงนี้นะ property เลื่อนลงมานะครับ จะเจอคำว่า material and finish นะครับ ตรงนี้ แต่เดิมเนี่ยนะครับ วัสดุของเขาก็คือ steel นะครับ 45-345 นะ ให้เราคลิกไปที่กลางช่องนะครับ แล้วมันจะมี ปุ่มเล็กๆนะครับ เป็นปุ่ม จุดไข่ปลา 3 จุดนะ อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเพื่อจัดการเนื้อวัสดุของเขานะครับ เราอาจจะ เลือกใช้วัสดุที่มีอยู่ก่อนแล้วนะครับ หรือเราอาจจะสร้างขึ้นมาใหม่ก็ได้นะครับ ในที่นี้เดี๋ยวเราสร้างขึ้นมาใหม่สักตัวหนึ่งนะ ก็ไปที่ create นะครับ and duplicate material นะ ตรงนี้นะครับ คลิกที่ drop down ด้านหลังนะครับ แล้วก็เลือก create new material นะครับ สร้างตัววัสดุชนิดใหม่ขึ้นมานะครับ โปรแกรมก็จะทำการ สร้างวัสดุตัวใหม่ขึ้นมาให้ตัวหนึ่งนะครับ อยู่ตรงนี้นะ ให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ ก็คลิกขวาเลือก rename แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น สี กันสนิมนะครับ สีแดง นะครับ หรือไม่อย่างนั้นก็อาจจะเป็นสี อาจจะเป็นจันทันสีแดงนะครับ หรืออาจจะเป็นเหล็กโครงหลังคาสีแดงหรืออย่างไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้สามารถ ตั้งชื่อได้เองนะ เดี๋ยวเราจะตั้งชื่อแยกเป็นแต่ละชิ้นส่วนไปนะครับ สีกันสนิมสีแดง ตรงนี้ผมจะใส่เป็น จันทัน โครง หลังคาสีกันสนิมสีแดงนะครับ อย่างนี้ก็แล้วกัน ทีนี้นะครับขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเลือกสีนะ ก็มาที่แถบ Appearance นะครับ แล้วก็เลือก สีให้เป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ตัว Appearance เนี่ยจะควบคุมการแสดงผล ใน โหมด Visual Style นะครับ ในโหมด Visual Style เนี่ยจะควบคุมที่โหมด Realistic นะครับ เพราะฉะนั้นนะถ้าเป็นโหมด Shade นะเราต้องมาปรับตรงนี้ด้วยนะครับ ก็คือมาที่แถบกราฟิกแล้วก็ติ๊กที่ Shading นะ ตรงนี้นะครับ ให้ใช้สีเดียวกับ Render Appearance นะครับ ก็คือให้ใช้สีแดงนะครับ เหมือนกับแถบ Appearance ตรงนี้เลยนะ หลังจากนั้นก็คลิก Apply และ โอเคนะครับ ตอนนี้สีของเราได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปเรียบร้อยแล้วนะ ลองคลิกที่ว่างๆดูนะครับ ลองคลิกพื้นที่ว่างๆดูจะเห็นได้ว่าตอนนี้จันทันของเรานะครับ เปลี่ยนจากสีเดิมเนี่ยนะครับ เป็นสีแดงนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไป ตัวเหล็กกล่องนะครับ ตัวเหล็กกล่องนะครับ ตรงนี้จริงๆน่าจะตั้งชื่อว่าเป็นเหล็กตัว C เนาะ เหล็กตัว C 100 คูณ 50นะครับ แล้วก็ทาสีกันสนิมสีแดงอะไรไป โอเค เดี๋ยวเรา เข้าไปแก้ก็ได้นะครับ ก็ เข้าไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็ rename เขานะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น เหล็กจันทัน เป็นเหล็กตัว C ก็แล้วกันนะครับ 100 คูณ 50 คูณ 20 คูณ 3.2 มม. ทาสีกันสนิมสีแดงนะครับ โอเค เราได้วัสดุ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ตัว ที่เป็นตะเข้สันตะเข้รางแล้วก็อกไก่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรา ให้เป็นสี อีกสีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเลือกเป็นสี เดี๋ยวไปเข้าไปเลือกข้างในก็แล้วกันก่อนอื่นก็คลิกนะครับ แล้วก็ select all instance นะคลิกขวานะครับ visible in view นะครับ ก็จะเป็นการเลือกเหล็กประเภทนี้นะครับ ทุกชิ้นส่วนเลยที่มันมีอยู่ในโมเดลนะครับ ที่เห็นอยู่ในมุมมองนี้นะ หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมครับ ไปเปลี่ยนตัววัสดุนะ ก็เมื่อสักครู่เราสร้าง ขึ้นมาตัวหนึ่ง ตรงนี้นะครับ เป็นสีกัน เป็นเหล็กตัว C 100คูณ50คูณ20คูณ3.2 มม ทาสีกันสนิมสีแดง อันนี้เนี่ยนะครับ ในกรณีที่เรามีวัสดุที่ใกล้เคียงอยู่แล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องสร้างใหม่ก็ได้นะ เราอาจจะ duplicate นะครับ ก็คือคลิกขวา เอาจาก วัสดุที่ใกล้เคียงได้เลยนะครับ มันก็จะประหยัดเวลาเราในการที่เราจะสร้างวัสดุนะ ก็คลิกไปที่ duplicate material and asset นะครับ มันก็จะ copy นะครับ วัสดุเนี่ยมาให้อีกตัวหนึ่งโดยมีข้างหลังเนี่ยว่าวงเล็บหนึ่งนะ เราก็แค่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนชื่อเขานะ เปลี่ยนเป็นเหล็กกล่องนะครับ100คูณ50คูณ20คูณ100คูณ50ไม่มี20นะ อย่างนี้นะครับ เหล็กกล่อง100คูณ50คูณ3.2 มม นะครับ ทาสีกันสนิมสี เอาสีอะไรดี เพื่อให้แยกชัดเจนจริงๆ สีกันสนิมในท้องตลาดก็มีอยู่2สีนะครับ สีแดงกับสีเทาเนาะ แต่ในที่นี้เราอยากให้มันเห็นชัดเจน เอาเป็นสีเหลืองแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเวลามองในโมเดลเราจะได้แยก ได้ออกนะว่าชิ้นส่วนไหนเป็นเหล็กที่แตกต่างประเภทกันสีก็จะแตกต่างกันเลยนะครับ ถ้าเป็นสีเหลืองอ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะต้องมาเปลี่ยนตรง Appearance ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ เปลี่ยน Appearance เป็นสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ตรง Shading ก็ติ๊กที่ Use Render Appearance นะ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคนะครับ ณ ตอนนี้สีเหล็กของเราได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ลองคลิกที่ว่างดูเราจะเห็นว่าถ้าเป็นเหล็กกล่องจะเป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นเหล็กตัว C นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับ